เรื่องย่อเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงทางช่องสามทุกวันพุธพฤหัสเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตอนที่เจ็ด ขุนเอกพาคำดวงมาซื้อของไปฝากคนที่บ้านของคำดวงระหว่างนั้นหมอจันก็ทำของใส่คำดวงคำดวงได้สติบ้างไม่ได้สติบ้างจึงรีบบอกกับขุนเอกว่าเธอโดนคุณไสยและรีบวิ่งหนีกลับเรือนระหว่างที่กำลังแย่ขุนเอกก็เข้ามาขวางเอาไว้ได้สุดท้ายคำดวงก็ใช้เบี้ยแก้แก้คุณไสยได้สำเร็จเมื่อพ่อค้าหมูได้สติคำดวงจึงบอกว่าเขาเป็นโรคลมชักแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วพ่อค้าหมูจึงขอบคุณและกลับไปหลังจากนั้นขุนเอกก็ให้หมู่บุญชัยช่วยสืบเรื่องหมอคุณไสยให้คุณพัสมิงมาถามขุนเอกถึงสถานที่ทดลองปืนขุนเอกจึงบอกว่าเป็นวัดร้างทางเหนือและทุกอย่างจะถูกเก็บเป็นความลับทั้งหมด